คำว่าพอเพียง มีความหมายอีกอย่างหนึ่ง มีความหมายกว้างออกไปอีก ไม่ได้หมายถึงการมีพอสำหรับใช้เท่านั้น แต่มีความหมายว่า พอมีพอกิน พอมีพอกินนี้ ก็แปลว่า เศรษฐกิจพอเพียงนั่นเอง พระราชดำรัส เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด โรงเรียนชุมชนดูนสาด เป็นสถานศึกษา ภายใต้สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาขอนแก่นเขต สี่ ตั้งอยู่ที่ หมู่ สาม บ้านตอประดู่ ตำบลดูนสาด อำเภอกระนวน จังหวัดขอนแก่น มีเนื้อที่ ยี่สิบเก้า ไร่ สามงาน หนึ่ง ตารางวา เขตพื้นที่บริการของโรงเรียน คือ ตำบลดูนสาด ทั้งหมด สิบเอ็ด หมู่บ้าน และมีนักเรียนบางส่วน เดินทางมาจากหมู่บ้านและตำบลใกล้เคียง ปัจจุบันเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงมัธยมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น เจ็ดร้อยยี่สิบสาม คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สี่สิบห้า คน โดยมีนายโชคชัยเรืองแหล่ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการคนปัจจุบัน ด้วยวิสัยทัศน์ภายใต้ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนชุมชนดูนสาด เป็นโรงเรียนของชุมชนจัดการศึกษา โดยเน้นคุณธรรมและคุณภาพของผู้เรียนเป็นสำคัญ น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาบูรณาการ เพื่อให้สอดคล้องตามมาตรฐานการศึกษาชาติ และการเปลี่ยนแปลงเคียงคู่ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน อัตลักษณ์ของโรงเรียนชุมชนดูนสาด ยิ้มไหว้ ทักทาย มีจิตอาสา น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เอกลักษณ์ของโรงเรียนชุมชนดูนสาด ประพฤติดี มีมารยาท รักการออม โรงเรียนชุมชนดูนสาด ได้มุ่งเน้นการจัดกิจกรรมให้ผู้เรียนได้ยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียง เป็นหลักคิด หลักในการประพฤติตน และการทำกิจกรรมต่างๆ ตามมาตรฐานตัวชี้วัดของหลักสูตร การศึกษามุ่งให้เกิดการพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมที่พึงประสงค์ มีวินัย และปฏิบัติตนตามหลักธรรมของพระพุทธศาสนา ยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และมีคุณธรรมอันพึงประสงค์ แปด ประการ ปลูกฝังให้บ่มเพาะผู้เรียน ให้ยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในการคิด การวางแผน และการปฏิบัติตน พร้อมกับคุณลักษณะอื่นๆ ที่จำเป็นในการดำเนินชีวิต ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด
โรงเรียนชุมชนดูนสาดของเราได้นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นนโยบายเพื่อนำสู่แผนปฏิบัติการประจำปีของโรงเรียน โดยให้คุณครูได้วิเคราะห์และจัดทำหลักสูตรของสถานศึกษาในเชิงการบูรณาการ รวมทั้งทางโรงเรียนก็จะให้ครูได้มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของการที่จะนำการบูรณาการแนวคิดสู่การเรียนการสอน ที่จะทำให้นักเรียนของเราได้เป็นบุคคลที่มีคุณลักษณะที่ดีงาม มีคุณธรรมจริยธรรม ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
โรงเรียนชุมชนดูนสาดได้จัดตั้งศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อบริการแก่นักเรียน ชุมชน และสังคม โดยมีฐานการเรียนรู้ทั้งหมด หก ฐาน มีกิจกรรมดังนี้ ฐานการเรียนรู้ที่ หนึ่ง ธนาคารขยะรีไซเคิล กิจกรรมกำจัดขยะมลพิษ ฐานการเรียนรู้ที่ สอง สเต็มศึกษา กิจกรรมทำเครื่องกรองน้ำอย่างง่าย กิจกรรมทำปุ๋ยหมักจากเศษวัสดุเหลือใช้ กิจกรรมวิเคราะห์ดินและปรับปรุงดินอย่างง่าย ฐานการเรียนรู้ที่ สาม รู้รักการเกษตร กิจกรรมปลูกพืชสมุนไพร กิจกรรมปลูกพืชผักสวนครัว กิจกรรมเพาะเห็ด ฐานการเรียนรู้ที่ สี่ เพิ่มคุณค่าเศษวัสดุ กิจกรรมทำไม้กวาด กิจกรรมดอกไม้ประดิษฐ์ กิจกรรมสิ่งประดิษฐ์จากถุงนม ฐานการเรียนรู้ที่ ห้า อยู่อย่างพอเพียง กิจกรรมยาหม่องสมุนไพรไพรสด กิจกรรมน้ำยาล้างจานสูตรมะกรูด กิจกรรมสเปรย์ตะไคร้หอมไล่ยุง กิจกรรมยาเทียนหอมไล่ยุง กิจกรรมยาหม่องแฟนซี กิจกรรมยาเทียนเจลไล่ยุง กิจกรรมทำสบู่ กิจกรรมตัดผม กิจกรรมทำขนม ฐานการเรียนรู้ที่ หก รักการออม กิจกรรมสหกรณ์ กิจกรรมออมทรัพย์ ฐานการเรียนรู้ที่ เจ็ด ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม กิจกรรมอบรมคุณธรรมจริยธรรมทุกวันศุกร์
การใช้ประโยชน์จากแหล่งเรียนรู้ทั้งภายในสถานศึกษาและภายนอกสถานศึกษาของนักเรียน ซึ่งนักเรียนแต่ละคนจะได้เรียนรู้ทั้งแหล่งเรียนรู้ที่อยู่ภายในสถานศึกษาและภายนอกสถานศึกษา อีกทั้งยังได้เรียนรู้จากแหล่งเรียนรู้ที่อยู่ห่างไกลไปอีกด้วย โดยการนำทีมของคุณครูจะพานักเรียนออกไปทัศนศึกษาในแหล่งเรียนรู้ที่อยู่ห่างไกลออกไป ซึ่งนักเรียนของเราก็จะได้เรียนรู้ด้วยตนเอง สามารถแก้ปัญหาด้วยตนเองได้ จนเกิดความชำนาญ เกิดองค์ความรู้ที่ยั่งยืน และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้
ดิฉันได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาบูรณาการในการจัดการเรียนการสอน รายวิชาวิทยาศาสตร์ โดยยึดหลักตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้ตามหลักสามห่วงสองเงื่อนไข โดยฝึกให้นักเรียนมีความพอประมาณ มีเหตุผล มีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี ตลอดจนเพียบพร้อมด้วยความรู้คู่คุณธรรม เพื่อให้นักเรียนพร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อม และวัฒนธรรม ส่งผลให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้เต็มตามศักยภาพของผู้เรียน พร้อมที่จะเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาชุมชน สังคม และประเทศชาติต่อไปค่ะ
จากที่หนูได้เรียนรู้เรื่องปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และร่วมทำกิจกรรม หนูมีจิตใจที่เข้มแข็งขึ้นคือ รู้จักหักห้ามใจไม่ใช้จ่ายเกินตัว ก่อนจะทำอะไรต้องคิดให้รอบคอบค่ะ
หนูช่วยแบ่งเบาภาระครอบครัวเท่าที่หนูจะทำได้ค่ะ เช่น ใช้น้ำอย่างประหยัด ปิดไฟเมื่อไม่ใช้งานค่ะ
โรงเรียนชุมชนดูนสาดได้ปรับปรุงอาคารสถานที่ให้เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีอาคารสถานที่ที่สะอาด ร่มรื่น ปลอดภัย มีแผนการปฏิบัติงาน โครงการ งบประมาณ มีศูนย์รวมข้อมูลการขับเคลื่อนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของสถานศึกษา ครูและนักเรียนมีส่วนร่วมในการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมในเรื่องอาคารสถานที่เพื่อพัฒนาเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษาอย่างมีคุณภาพ และภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โรงเรียนชุมชนดูนสาดจัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยเว้นระยะห่างทางสังคม Social Distancing ยึดหลักความปลอดภัยสูงสุดของเด็ก ครู ผู้ปกครองเป็นที่ตั้ง โรงเรียนได้นำนักเรียนเข้าค่ายอบรมโครงการสร้างและส่งเสริมความเป็นพลเมืองดี ตามรอยพระยุคลบาท ด้านการศึกษาออนไลน์ สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดขอนแก่น ได้รับการยอมรับ ชื่นชม ในฐานะพลเมืองที่มีคุณภาพ และได้เผยแผ่ผลงานผ่านทางโซเชียลเน็ตเวิร์ก เช่น YouTube Facebook จากการดำเนินงานการขับเคลื่อนศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของสถานศึกษา โรงเรียนได้พัฒนาผู้เรียนให้เป็นบุคคลที่มีร่างกาย จิตใจดี คิดเป็น ทำเป็น แก้ปัญหาเป็น ปฏิบัติตามบรรทัดฐานและขนบธรรมเนียมประเพณีของสังคม โดยมีคุณธรรมเป็นแนวปฏิบัติในการดำเนินชีวิต เพื่อการพัฒนาสังคมและประเทศชาติให้ยั่งยืนสืบไป ขอขอบพระคุณคณะกรรมการ การประเมินการคัดกรองสถานศึกษาพอเพียงเป็นอย่างยิ่ง ที่เปิดโอกาสให้โรงเรียนชุมชนดูนสาดได้เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ ขอขอบพระคุณค่ะ